เป็นยังไงบ้าง
เป็นไงคะละครชิงนาง
เออ
อันนี้
ก็
เอกเต็มตัวเรื่องแรกด้วย
ถ่ายไปบ้างยังเออ
ถ่ายไปประมาณครึ่งหนึ่งแต่ว่าละครจะ on air แล้ว
อืม
เร็วๆนี้แล้วค่ะปลายเดือนนี้ก็จะ on ปลายเดือนนี้เหรอปลายเดือนนี้
ค่ะ เห็นว่าเป็นบทบาทที่แรงที่สุดในชีวิตที่เคยเล่นเหมือนกัน
แรงที่สุดในชีวิตเพราะว่าต้องเล่นกับหนุ่มๆ4 คนใช่ปะคะจริงๆมันคล้ายๆกับสิ่งที่เคยเล่นมาแต่ว่าบทดราม่าจะหนักกว่าเดิมเยอะมากเพราะว่ามันต้องเล่นกับหนุ่มๆ4
ค่ะ
คน character แต่ละคนเวลาเล่นด้วยกันความรู้สึกก็จะคนละแบบคนนึงคิดแบบพี่คนนึงคิดแบบแฟนคนนึงคิดแบบน้องคนนึงสงสารอะไรเงี้ยมันก็เลยคนละทางกัน
ได้หมดไหมคะสี่คน
เฮ้ยได้สิ
ได้ยังไง
ต้องไปดูคือมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ทำไมเราต้องไปอยู่กับคนนี้แล้วทำไมเราถึงต้องมาอยู่กับคนนี้ทำไมเราต้องดูแลคนนี้อะไร
มีเหตุผลมีเหตุผล
มันมีเหตุผลในตัวมันเองหมดเลย
เออโอเคโอเค
บรรยากาศในกอง มัน
ก็ดีนะก็สนุกดีค่ะแต่ต้องบอกเรื่องนี้นะแบบเห็นตั้งแต่ข่าวก่อนหน้านี้พี่อ๋อมก็จะมีอุบัติเหตุใช่ปะคะ
ค่ะ
เมื่อวานสดๆร้อนๆเลยค่ะมากันเต็มๆโดนทั้งคู่เมื่อวานนี้คือมันจะมีแบบ action มีบู๊มีอะไรซึ่งมันจะค่อนข้างแบบเยอะเหมือนกัน
อุบัติเหตุอะไรครับ
เพราะอันหล่นคือพี่อ๋อมอุ้มแล้วก็สะดุดคือมันพลาดอะค่ะแล้วก็เลยร่วงทั้งคู่พี่อ๋อมก็เย็บไปเข็มหนึ่งที่มือรถเมย์ก็หลังถลอกก้นเจ็บอะไรเงี้ยหลังเป็นแผลอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วนอกจากแอคชั่นมี love scene อะไรอย่างงี้เยอะ ไหม
love scene ก็เรื่องนี้มีเหมือนกันค่ะแต่ว่าถ้าดูจากทั้งหมดเราไม่เยอะมากเท่าไหร่คือมันจะเป็นแบบย้อนอดีตกลับไปคือเรื่องนี้มันจะค่อนข้างแบบ ตัดสลับนิดนึงอะไรเงี้ยมีอดีตแล้วก็มีปัจจุบันด้วย
ร้อนแรงไหมคะ love scene เรื่องนี้รถเมย์
กลางๆกลางๆไม่ร้อนเป็นน่ารักน่ารักมากกว่าค่ะ
อ๋อ
ตื่นเต้นไหมคะใกล้
เป็นยังไง
on air แล้ว
ตื่นเต้นค่ะอยากดูมากเหมือนกัน
ช่วงนี้ก็ทำงานหนักเลยเพราะว่าต้องถ่ายเพื่อให้ทันด้วย
ค่ะ ใช่ตอนนี้มีทุกอาทิตย์ค่ะจันทร์อังคารพุธเต็มหมดต่างจังหวัดซะส่วนใหญ่ด้วย
ขึ้นแท่นลูกรักแล้วหรือเปล่าครับถึงได้เป็นแบบนางเอกข้าม แบบเต็มตัวอะไรแบบเนี้ย
ไม่หรอกค่ะก็อยู่โพลีพลัสมาต้อง 7-8 ปีแล้วอ่ะมันก็ทำงานมานานไงตอนนี้พี่นิกคงเห็นแบบว่าเอานะอายุขนาดนี้แล้วเราก็แบบอยู่มาหลายหลายปีใช่ปะคะมีเวลาที่เรา จะได้โอกาสในการทำอะไรใหม่ๆดูพี่นิกก็คงไม่ทำ
ฝากอะไรถึงแฟนๆให้ติดตามหน่อย
อ๋อก็ฝากละครเรื่องชิงนางด้วยนะคะเร็วๆนี้จะ on air แล้วจริงๆต้องบอกว่าเรื่องนี้สนุกมากบทสนุกมากค่ะหลายๆคนอ่านบทอย่างเดียวแล้วยังร้องไห้ตามก็อยากให้ติดตามดูเพราะว่าจริงๆ
เอาละค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะที่มีใบเสร็จ
มันมีอะไรหลายๆอย่างให้คนคิดเยอะ ต้องติดตามค่ะ
อ่ะความรักบ้
นะคะที่
เรื่องความ
าง
นะคะของทางบริษัท P&G ของเราแล้วลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะเชิญด้านหน้าเวทีทุกท่านได้เลยนะคะ
ค่ะ ความรักบ้าง ก็ดีค่ะปกติดีไม่มีอะไรปกติยังไง ก็ happy ดี
เราพิเศษให้เพียงแค่ 30 ท่านแรกเท่านั้นค่ะ
เรียกแฟนได้หรือยังคะ ก็น่าจะค่ะ ก็เรียกได้อยู่
ดูแลกันดีไหมคะ
ดีค่ะคือไม่หรอกด้วยอายุที่ต่างกันด้วยการทำงานหรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาเรื่องของการรู้ จักกัน
ค่ะ
แต่พอดีแบบว่าเป็นคนที่นิสัยคล้ายๆกันเป็นคนชอบกินชอบหาของกินตัวเองก็ทำรายการจนแบบชินอะไรเงี้ย
ค่ะ
พี่เขาก็ทำงานที่เป็นลักษณะในเรื่องเกี่ยวกับของกินเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบสนุกเวลาที่แบบเจอกันก็ enjoy กับการกินไป
แล้วช่วงนี้รถเมล์ทำงานเยอะแบ่งเวลากันยังไง
ส่วนใหญ่ก็เจอวันละแบบอะไรเงี้ยค่ะกินข้าวเย็นอย่างเดียวนอกนั้นก็ ไม่เป็นไรก็คุยโทรศัพท์เอาแต่มันก็มีเวลาได้เจอกันคือมันก็หาเวลาได้อะค่ะ
อย่างเรางานเยอะอย่างนี้พี่เขาโอเคไหมคะเข้าใจในส่วนของงานในส่วนแบบนี้หรือเปล่า
ก็เข้าใจนะไม่หรอกค่ะคือพี่เขาก็ทำงานทุกวันเหมือนกันจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาว่างบางทีเสาร์อาทิตย์รถเมล์ไม่ว่างก็ หาเวลาที่อาจจะมีว่างแป๊บๆอาจจะแค่กินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเอง
มาหากัน
มีไปพบผู้ใหญ่แต่ละฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยหรือยังเอ่ย
เคยเจอคุณพ่อคุณแม่ไหมใช่ไหมคะก็เคยเจอค่ะเคยเจอหนูเคยเจอคุณแม่พี่เขา
สอบผ่านไหมคะทั้งคู่ทั้งสอง
ว่าไงบ้าง
แม่ว่าไงบ้าง
ครอบครัว
เออว่าไง
คุณแม่น่ารักคุณแม่พี่เขาน่ารักค่ะก็ไม่มีอะไรคุณแม่ก็เซฮายไปกินข้าวกัน
แล้วบ้านเราห่วงเราไหมคะ
แล้ว บ้านหนูก็จริงๆคุณแม่กับคุณพ่อหรือว่าคนที่บ้านจะมีโอกาสได้รู้จักคนที่รถเมย์รู้จักตั้งแต่แรกเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันเรียนรู้ไปพร้อมๆกันอยู่แล้ว
อืม
แล้วมีห่วงไหมคะเข้าฉากกันแบบ4 คนอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆรถเมย์ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา สำหรับคนที่ไม่ได้ทำงานในวงการบันเทิงอันนี้พูดจริงๆเลยเพราะว่าเขาเข้าใจไหมว่าเราทำงานอะไรเข้าใจแต่ว่าบางครั้ง
เราจะนิดนึงนะ
คำว่าบทบาทในละครแต่แบบความรู้สึกยังไงมันก็ต้องมีรู้สึกบ้างนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วคุยกันไว้ยังไงคะ
แล้วเขาก็แซว ก็คุยกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะว่าแบบรถเมย์เล่นละครมีแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้คือเวลามีอะไรก็เล่าให้ฟังเขาก็จะได้ไม่กังวลมากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
มีของตามเฝ้าตามดูในกองมั้ง
ไม่มีตามเป้าค่ะต่างคนต่างทำงานค่ะพี่เขาก็ต้องทำงานทุกวัน
เขามีถามไหมคะว่าจะเล่นประมาณไหน
มีหน้าที่ <laughs> รถเมย์เล่าหมดแล้วแหละไม่ต้องถามแล้ว
อ๋อเออแล้วเขาว่าไงคะ
เขาก็แบบโอเคอย่ามากเกินไปนะมากเกินไปก็ไม่น่าจะดีอะไรอย่างเงี้ย
แม่ห่วงนิดนึง
นิดนึง
แล้วเมื่อไหร่จะเปิดตัว
เนาะ <laughs> หนูก็ไม่ได้ปิดบังนะแต่ว่า ด้วยแบบทำงานพี่เขาก็ทำงานของเขาหลายๆคนก็เลยอาจจะแบบไม่ได้เจออะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
ก็ดีค่ะดี